ตอบทุกข้อโต้แย้งเรื่องการซื้อไฟว่าทำไมเราต้องหยุดการซื้อไฟครั้งนี้ ข้อโต้แย้งที่หนึ่งโอ้ยซื้อไปเถอะรอบนี้ สองจุดสอง บาทราคาก็ดีกว่าเดิมเยอะแล้ว อาจารย์วีระก็บอกราคาเนี่ยดีแล้วพรรคประชาชนอะทำการบ้านน้อยไปเอง ใช่ครับราคา สองจุดสอง บาทมันดีกว่าราคาที่เราใช้อยู่ปัจจุบันแต่มันถูกได้มากกว่านี้ไงฝรั่งเศสศึกษาว่าถ้าทำดีๆเราลดต้นทุนให้เหลือแค่บาทกว่าๆได้เลย หรือแม้แต่ในไทยเองที่เขื่อนสิรินธรกฟผเอาทุ่นไปลอยตุ๊บป่องอยู่ในเขื่อนแล้วก็เอาโซลาร์เซลล์ไปติดไว้บนทุ่นที่ลอยตุ๊บป่องอยู่นั้นทำต้นทุนค่าไฟได้แค่ หนึ่งจุดห้า บาทเองจะเห็นว่าการทำต้นทุนค่าไฟให้เหลือแค่หนึ่งบาทกว่าๆไม่ใช่เรื่องยากแล้วเราจะไปรับซื้อที่ราคา สองจุดสอง บาทเพื่ออะไรหรือเพื่อใครข้อโต้แย้งที่สองเนี่ยพวกคุณไม่มองถึงอนาคตพวกบริษัทใหญ่ๆแบบ Google Microsoft หรือบริษัทจากยุโรปเขาซีเรียสเรื่องพลังงานสะอาดกันถ้าเราไม่มีพลังงานสะอาดเพียงพอเขาไม่มาลงทุนกับเราแน่ใช่ครับเขาซีเรียสเรื่องพลังงานสะอาดและซีเรียสมากๆจนถึงขั้นพลังงานสะอาดนั้นต้องไม่ปะปนอยู่กับพลังงานสกปรกแต่ถ้าเราใช้วิธีซื้อพลังงานสะอาดแบบที่เรากำลังจะซื้อในวันที่สามสิบธันวานี้พลังงานสะอาดจะถูกส่งเข้ามาที่ส่วนกลางก่อนแล้วก็รวมกับพลังงานสกปรกแล้วถึงแจกจ่ายให้กับผู้ใช้ไฟฟ้าซึ่งวิธีการแบบนี้บริษัทยุโรปเคยมาตอบในกรรมาธิการแล้วว่าเขาไม่โอเคสิ่งที่บริษัทยุโรปโอเคคือสิ่งที่เรียกว่า Direct พี พี เอ คือให้บริษัทยุโรปไปซื้อไฟฟ้าตรงจากผู้ผลิตเลยจะได้มั่นใจได้ว่าได้พลังงานสะอาดจริงๆดังนั้นถ้าเราซื้อพลังงานสะอาด สามพันหกร้อย MW นี้มาแต่บริษัทยุโรปไม่โอเคทุกอย่างก็ไร้ค่าอยู่ดีข้อโต้แย้งที่สามกกพเป็นองค์กรอิสระนายกจะไปสั่งได้ไงสั่งแบงก์ชาติยังสั่งไม่ได้เลยอันนี้เลอะเทอะจัดเลยแบงก์ชาติกับกกพมีลักษณะต่างกันอย่างสิ้นเชิงแบงก์ชาติต้องเป็นอิสระแยกจากรัฐบาลเพื่อถ่วงดุลการทำงานของรัฐบาลแต่กกพไม่ได้อิสระแบบนั้นกกพยังต้องทำตามนโยบายของรัฐบาลอยู่ซึ่งนโยบายของรัฐบาลกำหนดโดยกพชถ้ากพชไม่มีนโยบายให้ซื้อไฟกกพจะฮึกเหิมลุกขึ้นไปซื้อไฟเองแบบเนี้ยไม่ได้เปรียบเสมือนกพชเป็นกองไฟและกกพเป็นควันถ้าไม่มีกองไฟก็ย่อมไม่มีควันซึ่งอันนี้ทุกคนเห็นตรงกันไม่มีใครเถียงเพราะการซื้อไฟที่เป็นปัญหารอบนี้ก็เกิดมาจากมติกพชในปีหกหกแต่แม้ทุกอย่างจะเริ่มจากมติกพชแต่อีกฝั่งกลับเถียงว่ากพชยกเลิกไม่ได้มันเลยเป็นการเถียงที่ตลกเพราะทุกคนเห็นตรงกันว่าควันเกิดจากกองไฟแต่เรากำลังเถียงกันอยู่ว่าถ้าไม่มีกองไฟควันมันจะยังอยู่หรือเปล่าผมจึงขอยืนยันอีกครั้งว่านายกรัฐมนตรีต้องยกเลิกการซื้อไฟครั้งนี้หรือถ้าไม่กล้าหาญพอก็ชะลอไว้ก่อนก็ได้แล้วเอามาคุยกันอีกทีนึงและถ้าคุณไม่ทำอะไรเลยสำหรับผมคุณจะไม่ใช่นายกรัฐมนตรีอีกต่อไปแต่จะเป็นแค่คุณแพทองธาร